ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวซับซ้อนซ่อนเงื่อนและก็ปมที่เกิดขึ้นเนี่ยมากมายเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมหากเราจะสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ย ก็คือเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะเธอเนี่ยชื่อมุกเธอมีการระบุชื่อตัวเองชัดเจนเธอเนี่ย ได้อยู่กินกับคนชื่อเอสนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีคบหากันเนี่ยเป็นเวลาถึงสิบเอ็ดปีนะคุณผู้ชมปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เปิดร้านคาเฟ่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันโดยคาเฟ่เนี่ยเป็นคาเฟ่ชื่อดังชื่อว่า skyviewcafe นะคุณผู้ชมที่จังหวัดจันทบุรี ปรากฏว่าผ่านมาเนี่ยคุณเอสเนี่ยได้เสียชีวิตลงฮะ ปมมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมพอคุณเอสเนี่ย เสียชีวิตลง ปรากฏว่า ภรรยาเก่าเนี่ยกลับมาทวงสมบัติ โดยเจ้าตัวเนี่ย ยืนยันนะฮะว่ามีสิทธิ์คือภรรยาเก่าเนี่ยยืนยันว่ามีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะมาทวงส่วนแบ่งมรดก โดยงานนี้ฮะเจ้าตัวเนี่ยปรากฏว่าคุณมุกเนี่ย ต้องกลับไปเจอกับกลุ่มนั้นนะฮะกลุ่มก็คือกลุ่มของภรรยาอดีตภรรยาเก่า และมีการมาทวงสิทธิ์และนำคนเนี่ย มาข่มขู่คุณผู้ชมจะเอาร้าน skyviewcafe คือจะยึดไอ้ร้านสกายวิวเนี่ยเป็นของตัวเองเลยว่ากันเถอะว่าเอ้ยฉันเนี่ยมีสิทธิ์ เนี่ยอดีตภรรยาฉันอดีตสามีฉัน ฉันเนี่ยมีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะยึด มรดกตรงนี้ โดยภรรยาเก่าเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเธอเนี่ย แต่งงานใหม่ไปแล้วนะฮะก็คือมีแต่งงานใหม่มีลูกมีอะไรก็ว่าไปคือทำครอบครัวใหม่แล้วแต่พอคุณเอสเนี่ยเสียชีวิตปรากฏว่าภรรยาเก่าจะมาเอาสมบัติคืน ทีนี้ฮะมันก็เป็นเรื่องหลังจากที่คุณมุกเนี่ยโดนข่มขู่คือเธอเนี่ยไม่ใช่คนจังหวัดจันทบุรีก็เลยโดนข่มขู่เลยต้องเอาชีวิตตัวเองเนี่ยให้รอดก่อนได้มีการกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดของตัวเองก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ปรากฏว่ากำลังจะเคลียร์ปัญหากับทนายมีการแจ้งกับทนายว่าจะไปลงบันทึกความวัน ปรากฏว่า ผ่านมาอาทิตย์เดียวนะคุณผู้ชม มีคนโทรมาบอกว่า ถูกยึดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีการงัดกุญแจร้านเข้าไปเองและถือว่าเป็นการบุกรุกหรือไม่นี่ฮะคุณผู้ชมเรียกว่าเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นมันเป็นปมซับซ้อนซ่อนเงื่อนหากจะสรุปง่ายๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า แม่ คือมันเป็นเรื่องของ การแย่งชิงสมบัติ หากจะสรุปง่ายๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้โหมันซับซ้อน โดยเราเนี่ยสรุปตามเพจอ้อยสีและผองเผือกนะคุณผู้ชมโดยมีการระบุไว้ว่าคุณเอสเนี่ยแต่งงานกับภรรยาเก่ามีลูกด้วยกัน คุณเอสกับภรรยาเก่าเนี่ยเลิกกันแล้วหย่ากันแล้ว คุณเอสเนี่ยก็มาอยู่กินกับคุณมุกเนี่ยเป็นเวลากว่าสิบปี ภรรยาเก่าคุณเอสแต่งงานใหม่ ต่างคนเนี่ยต่างก็มีครอบครัวใหม่หมดแล้ว คุณเอสกับคุณมุกมีลูกบุญธรรมร่วมกัน และทีนี้คุณเอสกับคุณมุกเนี่ย ก็ทำร้านคาเฟ่สกายวิวร่วมกันชื่อร้านเนี่ยเป็นชื่อของคุณมุกก่อนที่ในช่วงปลายปีหกสิบห้าเนี่ยคุณเอสจะเสียชีวิตลง โดยคุณมุกเนี่ยทำการปิดร้านคาเฟ่นะฮะหลังจากที่คุณเอสเนี่ยเสียชีวิต แต่มันมีการตั้งข้อสังเกตว่า ปิดเพราะคำสั่งให้แก้ไขโครงสร้างหรือโดนยึดร้านหรือเพราะอะไร ภรรยาเก่าและลูกเนี่ย เข้ามาเปิดคาเฟ่นี้ต่ออ้างว่ามีสิทธิ์เพราะเป็นลูกของคุณเอส และคุณมุกเนี่ยประกาศปิดร้านนี้หน้าเพจนะฮะนอกจากนี้ ปรากฏว่ามันมีเพจใหม่งอกขึ้นมาฮะและยังทำการเปิดร้านทุกวันนี่ฮะผู้ชมมีภาพด้วยนะฮะว่ามีเพจใหม่เพจเก่าแต่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเล็กน้อยคุณผู้ชมก็ลองตัดสินเรื่องปมซ้อนซ่อนเงื่อนเรื่องนี้ดูนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบลงอย่างไรครับ